ทักเหรอ
ใช่แบบเอาเฮ้ยเป็นไงบ้างอย่างนี้
จะเจรจาอะไร
พระองค์ท่านเขาเจรจาว่าไง
ถามมันว่าน้องสาวกัญญารัตน์กูเป็นยังไงบ้าง
องค์กัญญารัตน์น้องสาวของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อมาถามเหรอ
จ้ะ
จะบอกให้นะกัญญารัตน์น่ะสบายดีตอนนี้ที่สำคัญที่สุดนะเป็นเมียเราไปแล้ว
ฮะ
เป็นเมีย
ว่าไง
พระองค์ท่านตอนนี้น้องสาวของพระองค์สบายดีพระเจ้าค่ะ
สบายดี
แต่ว่าเป็นเมียเขาไปแล้ว เป็นเมียเขา
เป็นเมียมาแล้ว
ไอ้
ไอ้ออน เป็นไร
โมโห
โมโหอะไรกู
จ้ะ
ให้ไปถามมัน
เอาเลย
น้องสาวกูเมียมันแล้วมันมีลูกมีเต้าหรือยังวะฮะ
อะไรเอ้ยพระองค์ท่าน เขาถามว่าแล้วมีลูกมีเต้าเขาหรือยัง
เอาเป็นเมียมันก็ต้องมีแล้วสิแต่ตอนมันมีสองคน มีลูกสองคนที่สำคัญที่สุดเนี่ยหน้าไม่เหมือนเรา
อ้าว
จะเหมือนไปทางลุงเขาซะมากกว่า
พระองค์ท่าน
ว่าไง
มีลูกด้วยกันแล้ว
มีลูกกันแล้ว
สองคน
สองคนด้วย
แต่ว่า
อะไรอีก
หน้ามันเหมือนพ่อไม่เหมือนแม่
แล้วมันเหมือนใคร
เหมือนลุงมากเลย
ไอ้ออน
ฮะ
อะไร
โมโหเนี่ย
ไม่ต้องขนาดนั้น เฮ้ย ไปบอกมันเลย ที่กูมาในวันนี้นะกูต้องการแผ่นดินไทยใต้กับไทยเหนือ เป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน แต่ต้องมีพระมหากษัตริย์องค์เดียวเท่านั้น นั่นก็คือข้าป้ามรามป้า
เขาอยากให้ไทยเหนือกับไทยใต้เนี่ยเป็นสุวรรณปัตภีเดียวกัน
มันก็ได้อยู่แล้วไง
ได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันได้อยู่แล้ว
แต่ว่ากษัตริย์ต้องมีองค์เดียวก็คือองค์ฟ้าคำราม
เฮ้ย กษัตริย์ต้องมีองค์เดียวด้วย
ใช่
มีสององค์มันก็ดีอยู่แล้วปกครองคนละแผ่นดินมันก็ถูกต้อง
แสดงว่าไม่ยอม
ถ้าพูดแบบนี้มันเห็นแก่ตัวเกินไป
ไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมทหารฆ่ามัน
เอ้าฆ่ามัน
กูเป็นเจ้ากูสั่งเอง ดีมากพวกเราน้อยกว่า
ดีไหม
แต่เราชั้นเชิงดีกว่า ไอ้ก้านี่มันไอ้นี่ไอ้ก้าเนี่ย จำได้แม่งชื่อก้าทุกเรื่อง
อ้าวเฮ้ย
นี่ มึงต้องเจอควายธนู
ชมการแสดงไปเรื่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะมัน ฆ่ามันทหารฆ่าพระพุทธาเรา องค์ท่านจัดการมันนี่คือคำสั่ง อ่อนมาก